อ่ะ กินจ้ะเดี๋ยวบ่เมื่อย
ค่ะ ไอ้ยังอ่ะฮะ ยุ้ย
อันนี้อันนี้ที่ผู้แขนขาเป็นรอยสายไฟข้างหนึ่งครับ
โอ้ ยดอกหมอเป่ากับมือ หลายคนอยู่ เดี๋ยวสิ มาเป่าแขนให้เพื่อนหน่อยด้วยนี่ เร็วๆ ใส่ดูลูกชายนี่ไปเรียนมาเป็นฮอนฤาษีนางเลขมาอ้อมประเทศไปกับว่าพ่อใหญ่ถ้ำพ่อใหญ่ถ้ำก็เป็นหนึ่งหมู่ตัว ลูกชายกูก็ต้องซอยพ่อจะมาหาพ่อแล้ว เดี๋ยวกูจะตั้งบักพิษณุโลกฤาษีสีแดงมาอีกอยู่ ไล่มาเบิดบรรดาลูกนี่ หาลงมา มาแจ้งกันหาลงไปหาเพื่อน มาหากูยังถีบกูแล้ว ให้เพื่อนเป่าให้มึงจะไม่อยากน้ำกูอีหยังกูยกหน้าที่ให้เขาแล้วเขามาซอยแหม่เขาก็เก่งคือกันอยู่ ระดับฤาษีเตาง่อยแล้วก็สิธรรมดาอยู่บ่ บ่
นี่ครับกับเพิ่นเดินทางมาจากคุณพ่อเดินทางมาจากไสครับ
แม่นอยู่บ่ฤาษี
สว่างแดนดิน
มาจากสว่างแดนดินสกลนครนะครับเนาะเพิ่นก็เจ็บขาแต่มาขอน้ำมนต์จากปู่นะครับ
มันจะปู
ครับ
มันสหามันลือกับว่าเพิ่น
ได้
ครับ
ไม่ได้ลูกจะพ้นอยู่
สามคนเป็นนุ่มเหมือนนั่นล่ะ
นุ่มก็จะเป็นยังคุ้มหลุดมึงก็บ่ไรเอาน้ำอยู่บ่
เบอร์สี่
นั่นกูถีบมึงแล้วผู้แรก มึงมาตัวกูได้ยังไงกูเห็น
แรกกูลืมค่าตะปูนผมแม่ก็ได้
มาเร็วมาลูกมา
มึงว่ามันบ่ใหญ่ซ้ำบ่
เลี้ยงเขาได้จักเดือน
กูถามดูบ่ใหญ่บ่
ไงครับ
เออแต่ทุ่มนั่นก็ใหญ่แล้วเนาะหลานเนาะ ผู้หลุดไปก็สิบ่ใหญ่อยู่บ่ บ่มึงแบกไหแดงไปสองหน่วยก็สิม่วนอยู่ดิล่ะอันนี้มึงแบกหน่วยเดียวมันก็จมบ่มึงดิเป็นรอยอยู่ตัว
บอกโอ้ยเนาะ
มึงเห็นบ่ไหแดง เอามึงอุ้มด้วยหันบ่ว่างจังเทื่อมึงหนักบ่ถามมาคำดูเลย หนักบ่ อุ้มเนี่ยแค่บ่ได้ไปใส่มาใส่อุ้มอยู่จนเบิดมือเบิดเว้นแหม
ครับท่านผู้ชมก็จะพาท่านผู้ชมไป ดูวิธีการเป่านะครับคุณคุณพ่อเพิ่นก็
ปวดบ่ เข้าใจแล้วบ่
เป็น รู้สึกว่าขาชานะครับเป็น
มึงยังว่ามึงเฮ็ดแต่พวกดีเบิดทำไม
บ่รู้ว่าเป็นหยังนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าขาชาเพิ่นก็จะทำพิธีขอให้ปู่เป่าให้ด้วยครับเด้อ
โอ้ยอีที่บ้า อาจารย์กูว่ามึงจังได มึงว่ากูรู้บ่จริง
เดี๋ยวครับคุณพ่อหายจะติดตามคุณพ่อไปอยู่คุณพ่ออยู่สว่างแดนดินเนาะ
แจ้งไปบัด
ก็จะเอาเบอร์โทรคุณพ่อไปอยู่ กินน้ำมนต์ปู่แบบรู้สึกจังไหนดีขึ้นบ่ใช่ไหม
อันว่ากูอยู่ที่ว่ามันบ่ฮู้เรื่อง
เพื่อถามมันดีขึ้นก็อยากแนะนำนะครับอยากให้
เดี๋ยวไล่มันได้เอาเท่า
มาขอน้ำมนต์จากปู่นะครับ
ไหนกับไฟ
ช่องไหนแล้วครับ
บุญธรรมนำโชคฝากติดตามเลยด้วยครับช่องหน่อยๆครับ
เออนั่น อ่ะรับของเพื่อนล่ะ บ่
นี่ครับกับเป็นปูฤาษีเป็นตัวแทนของปูขาวนะครับจะทำพิธี
บัดนี้เพิ่นแล้ว
เป่าให้คุณพ่อนะครับ
เป็นจังไดล่ะปูมันคือจังถูกจังยากแท้
มันมือวันศีลเนาะกูเฮ็ดบ่ได้เนาะมื้อกูเลยบ่บอก วันธรรมดากูเฮ็ดให้กูอยู่ ก็ยังว่ามื้อนี้พ่อบ่เฮ็ดให้รับเฮ็ดหยังให้ไผก็ยังบอก มื้อนี้มันเป็นวันสำคัญเนาะ
มีสูงอะนะว่า
โอ้ เลยบอ
จ้า
ปวด
กว่า
ปวดใจ
เอาวันพุธก็ได้
ปวดใจ
เนาะ
ข้าง
หน่วยเดียว
มาบ่ บ่เป็นหยังดอกมาใหม่ก็ได้วัด
เพราะว่าปูซอยได้อยู่แต่ว่าให้ต้องให้มันบ่ตรงวันศีลแต่ตรงวันศีลพ่อบ่อยากเฮ็ดเพราะว่าดวงวิญญาณกับเฮ็ดมันก็มีเกี่ยวเรื่องบาปบุญคุณโทษลูกเต้าก็เข้าใจแล้วเนาะพ่อบ่ปานนั้น มันบ่ได้เล่นของกันน้อยเด้นี่ มันได้จะก้นบอกว่า เฮียก็มีดีล่ะ
ที่ไปขามมือปู
แม่นอยู่บ่
เอาตัวครับนี่
มั่นใจแล้วบ่ ที่เป็นก้อนเลือดออกกันมึงบ่ไล่เอาบ่
ครับท่านผู้ชม
เด้อคือชนะมึงคือเก่าหั่นล่ะกูเหลียวเห็น
ปูฤาษีเพิ่นก็อมไฟเป่าเด้อครับเด้อ
แม่นำกูบ่บักเที่ยง หรือมึงอยากจะไปโตโจโก้ออกพูดกูมึงหาว่าคน เนี่ยกูชนะอีกจนได้
เป็นการรักษาแขนชาขาชานะครับ
แจ้งแล้วไปกูรู้เรื่อง เข้าใจแล้วบ่
แล้วมันผมความ
อ่ามึงว่าผู้ที่ไหนของมึงกูว่าผู้แรกคนเดียวนี้นะ
อันก็เป็นปูฤาษีนะครับเป็นทำพิธีแทนปูขาวนะครับ
เพราะเดินตกเลือดนั่นนะมันหลุดออกแล้วเล็กน้อยนะมึงอย่ามาเถียงกับกูเด้อ อืมอย่าเถียงกับกูไปเด็ดขาดกูให้มึงแค่มือนี่ มึงมาถามได้ยังไงทีมกับบาบาชีตัวกูนี่คือกันตัวนี้ตัวกูนี่
อ้าว เดี๋ยวหาย
แม่น้ำมันนั่งกันบนกูหูเรื่อง
นี่แล้วว่าสักครับ
สิบห้า
หาย
หาย
นาที
ของใจแล้วบ่
หายปูฤาษีว่าหายหาย
โอ้แต่พ่อซื้อเสียงปูแล้วดังใจบัด กูเห็นจริง
แต่นี่
ลูกจริงพ่อ
นี่ เดี๋ยว
ไม่ไกลดอก
อืม
เป็นยังไงคุณพ่อรู้สึกเบาขึ้นป่ะครับ
ครับ เป็นยกแขนเลยครับ
อ่ะยกแขนได้ด้วย
แขนเลย
ครับเป่าแป๊บเดียวยกแขนได้
ยกแขนได้เลยติ
ครับ
แต่ก่อนยกบ่ขึ้นบ่ครับ
มันหนักคือยังผูกที่หินผูกให้
โอ
ยัง้หินผูก
อืม
วันนี้สบาย
นี่ครับ
ยืนได้ไปได้เดี๋ยวไม่นาน
อืม
ฟังมึงอีก
ครับ
บ้าให้
นี่ท่านผู้ชมนี่ก็เป็น
นาทีผ่านไป
เป็นยังไงพ่อ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้
ที่แรกพ่อเป็นหยังคะ
มันซ่าครับซ่า
วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แขนชาข้างหนึ่งกับขาบอกเครื่องไฟบอก
คุณพ่อเพิ่นกับแขนชา
เปียงหนึ่งไฟไฟ
เปียงหนึ่งเครื่องไฟ
แขนชาขาชามันบ่ยกแขนบ่ขึ้น
คุณพ่ออยู่แต่อยู่ไสค่ะ
อยู่อำเภอสว่าง
สว่างแดนดินเท่านี้บอก
ครับ
พ่อคือได้ยินข่าว เขามาตะดน
ก็ ก็เบิ่งในนี่หลายช่องไหนเกียรตังยง
อืม
อืม
ไอ้เอียงแน่น
<laughs>
อืม
ของเอียงแน่น
ค่ะค่ะค่ะ
นี่แหละครับเจตัง
อย่า อยากรู้บ่
จุดใต้จำต่อ
โอ้ยวะ
นั่นนี่แหละเจ้าโตเพื่อนนะ
เจ้าโตคนเจตังครับ
ทำเพื่ออยู่นั่น กระเจี๊ยดัง ผู้ไทยล่ะเดี๋ยว
คนผู้ไทยเฮา
เออ
ติดตามคน
นี่ละ
ครับ
ผู้นี้ได้เฮ็
ผู้ไทย
อะไรครับ
ดปูบ่ให้พักผ่อนนะท่าน
ครับ
มึงเข้าใจแล้วบ้านนี่
ดีขึ้นบ่ค่ะเป็นจังไดเนาะเพิ่นเฮ็ดให้แล้ว
ครับมันก็ เบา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 ขึ้น จดจดคอยคอยจวดจวดจวดอยู่นั่นแหละ
ครับ
ปกติมันแบบ
โอ้เป็นก็เป็นเรื่องปาฏิหาริย์กันนะครับเนาะ
ความมันหนัก
มันหนักแขน
ครับหนักแขน
เพิ่นว่าเพิ่นยก
หนักแขนหนัก
ตีเงี้ย
แขนบ่ขึ้นเลยครับพอได้เป่า
ขาบ่
มันเอาทั้งมาเอามาพึกคนเป็นมาพึกอะไร
ปู่ฤาษีเป่าให้ก็รู้สึกว่าเบาขึ้นยกแขน
ครับ
เขาเอิ้นว่าสมเอ่อบ้านเฮาเอิ้นตายไฟบ่เขาเอิ้น
ขึ้น ครับ
ตายไป
แต่ว่าอั่นเมื่อกี้อั่นปู่เพิ่นเฮ็ดหยังค่ะ
เพิ่นเป่าให้เพิ่นเป่าให้มาบ่ถึงมือเพิ่น
เป่าให้ อืม
เดี๋ยวจังสิมาใหม่
มื้อนี้วันศีล
ครับ
ปู่เพิ่นบ่เฮ็ดแม่นบ่
มามาเฮ็ดมาบ่ถึงมือเพิ่น
มื้อใหม่พ่อมาอีกแม่นบ่คะ
กูบ่ได้เฮ็ดกูแล้วให้ลูกชายเฮ็ดแทน
ไม่ ไม่อีกครับ
ครับก็เป็นตัวแทน
ให้ไอ้เจดมานี่คำชะโนดเฮ็ดแทน
เป็นเกตคำเกตมณีคำชะโนดปะปู
อ่านี่เด้โตจริงเบิ่น
ครับนี่เกตมณีคำชะโนดนะครับ
เดี๋ยวมื้อหน้ามาใหม่บ่พ่อ
ครับต้องมาต้องมาอีกครับ
ท่านผู้ชม เป็นตัวแทนของปูขาวนะครับ
มามันถึงมือนี่มา
ก็เป็นปูฤาษีนะครับเพิ่นก็ทำพิธีเป่าให้นะครับ
ครั้งแรกเลยบ่รู้จักว่า
มาอันครั้งแรกนะคะเนาะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ
ครับครั้งแรก
ตามสอบถามนะครับ
เดี๋ยวกลับไปมันดีขึ้นมามาอีกเลยครับ
อ๋อบ่
ตั้งแต่ไหนก็มาอีกตั้งไหน
หาย
ครับ
แต่ว่าตอนนี้คือรู้สึกดีขึ้นแม่นบ่
แกมาหาพ่อ
ครับครับเย็นเย็นเย็น
เด้อ
ครับ
มาหาพ่อใหม่เด้อ
ครับหาพอไหม
พ่อทำวันนี้วันพระ
ตอนนี้วันพระปูขาวเพิ่นบ่
ท่านสลาให้
เพราะท่านหูรายละเอียดปานใดบ่ได้ก็เลย
เฮ็ดให้นะครับ ครับ
ค่ะ
เลยยัง
ก็เบิ่งแต่ในช่องบางทีก็เบิ่ง
ค่ะ
หวยเบิ่งหยังนั่นแหละ
ค่ะ
ก็เห็นเพิ่น
ตัวเลขโชคลาภนะพ่อเนาะพ่อใดระบบในตัวเลข
ครับ ได้แล้วครับ
เห็นชัดบ่ตัวใดพ่อ
ดีใจน้ำ
เห็นชัดน้ำเขาบ่ตัวใด
มึงหูน้ำไผ่บักนากน้อยร้อย
เห็นชัดเลยครับ
ตัวใดคะ
น้ำจืด นะ
หลังจากก็เป็น
เบิ่งน้ำช่อง
หกศูนย์
ว่าให้ F
ไหนมึงรู้จักว่ากูอยู่นี่
หกแล้วครับ
อ๋อเอฟซีฟังศูนย์หก
หกศูนย์หก ครับ
ใกล้หยังคะ
ขอพระโชค
อ่า
มานำกันมีทั้งไหนสอพระโชค
ข้างล่างนี่เป็นหนึ่งเจ็ดล่ะ
ซอบ่เธอครับ
ศูนย์หก ศูนย์หก
เพิ่นมาแต่มื้อแรกมัน
หกศูนย์หกกับ
หกศูนย์
ปู
หนึ่งเจ็ด
หกครับ
กับหนึ่งเจ็ดนะคะ
หกศูนย์หกกับหนึ่งเจ็ดครับเป็นชัด
นี่มันก็อยู่
ชัดเจนครับ
ค่ะคุณพ่อก็เว่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องที่เขาบ่ได้มาให้ได้ฟังนำกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะ
ผู้ได้มากับฟังเอาเด้อ
เบิ่งคือพ่อนี่ล่ะเบิ่ง YouTube คือพ่อ
ผู้ ครับ
หลายคนเนาะ
นี่ล่ะเนาะ
ยูทูบก็พ่อนี่ล่ะพ่อก็เบิ่งประจำ
พ่อบอกว่า
ค่ะ
สอง
คนกับสร้างอีหยังแน่
ลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
อยู่ใจ
ว่าสิดีขึ้น
เฮฮาพารวย
เอาไปจักช่อง
บ่เนาะ ว่าสิดีขึ้นบ่เนาะค่ะเนาะ
ยี่สิบ
ครับมาที่ดีขึ้นบ่
ลูกก็ไปยี่สิบป่ะเอาขึ้นมาส่งกูทำแม่ช่องกูจะบ่ครบด้วย
เดี๋ยวติดตามตรงนี้ผมจะไม่อยู่ครับ
ค่ะ
นี่
ตามมากันเป้าเศร้า
ค่ะ
พอยังกูยังคิดน้ำอยู่ว่าซ่องหายไปใช้เบิดกูจะได้เดือดร้อน
ดีขึ้นแห้ง
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นคำยืนยันจากคุณพ่อที่เดินทางมาจากสวรรค์แดนดินนะครับเพิ่นก็ได้มารักษากับปูนะครับเพิ่นก็ว่าที่แรกก็ยกแขน
กูมาถามข่าวอยู่ บ่บ่ได้ว่าเจตัง บ่บ่หยอกลูก ใต้พุ่นละผู้เพิ่นบ่เอามา
ก็บ่ขึ้นเพิ่นว่า คือจังเอาหินมัดไว้นะครับเพิ่นเพิ่นได้เป่าแล้วเพิ่นก็รู้สึกดีขึ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับเริ่มดีขึ้น
ครับเบาขึ้นแม่นบ่
เย็น
ครับเย็นครับ ปู่ฤาษีเพิ่นก็อมไฟเป่าให้นะครับ
ดีใจด้วยนะ
ปูเฮ็ดอันปูเฮ็ดอันที่ที่วันใดเนี่ยค่ะเอาให้
สามครั้งนะครับ
เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ
เมื่อวันพุธครับเป็นหลัก วันเดียวคือพุธแน่นอนที่สุด
วันพุธ วันพุธเป็นหลัก
ค่ะ
วันพุธแน่นอนที่สุดคนมาค่ะ
ค่ะ
เป็นวันดีที่สุดบ่ครับปู่
อ๋อมันก็หลายอย่างเนาะ
ครับ
ค่ะ
เทั้งผีเทั้งย้ำก็ครบเบิดแหละ
ค่ะ
และเฉพาะวันพุธนี่บ่ครับ
ครับ บางคนเขาเจ้าฉุกเฉินมากอะบ่เลือกมือดอกว่าแต่บ่แม่นมันศีลไง
ค่ะ
ครับ
ซอยทุกคนที่ซอยได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เหลือบาก็แรงพอสิโยนไปหาเจตังแล้ว
ครับ
มีคนเอาน้ำมนต์ไปกินเขาเจ้าก็ว่าไข้ขึ้นดีขึ้นนะคะปู
ตามที่ลูกพ่อปู่เห็นมาเนี่ยก็ร้อยร้อยก็เต็มร้อยเบิดอยู่ลูก
ค่ะ
ข้าเจ้าก็บ่ว่าแต่ในเฟซลูกซุ่มอยู่น้ำพ่อปู่เขาเจ้าก็รู้ดนแล้วเขาเจ้าก็มาเอาประจำข้าเจ้าเกี่ยวกันเรื่องลูดลูกลูดเต้านั่นแหละแท่งลูกผู้เฒ่าเพิ่นก็ย่างบ่ขยัน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็มาเอาไปกินเขาเจ้าก็ได้ไปวัดไปว่าเบาบตนเบาโตได้เห็นไหมลูก
ครับ
คนที่เขา
เพิ่นก็เลยว่าดีเขาเจ้าก็มาเอาต่อเนื่อง
ครับ
แต่มันก็มีกันเท่านั้นแหละ
ครับ ฟังเด้อท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็เฮ็ดเฉพาะวันพุธเพิ่นว่าเป็นเป็นวันดีที่สุดก็ให้เดินทางมาหาปู่ก็มาวันพุธเด้อครับ
ค่ะ
เด้อ
ยินดีต้อนรับทุกวันพุธ
ครับ เบอร์โทรปู่ก็ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หกห้าสามศูนย์ศูนย์
ดีใจน้ำแต่เจ้เล่านี่แล้ว
นะครับ ศูนย์เก้า
ค่ะ
แปด หนึ่ง ศูนย์ หกห้าสามศูนย์ศูนย์
วันนี้ก็ที่ได้หลายอยู่ที่นางกันเข้าใจ
นะครับเป็น เบอร์
สาธุค่ะ
โทรของปู่ขาวนะครับ
ผู้หวังว่าสิได้ยินข่าวดีน้ำอีหลาเด้อ
สาธุค่ะ
โอ้เกียรตังฉกฉกมันมาเด้อเกียรตัง
แล้วบอกเอาน้ำมูได้นิดเดียวอ่ะนะผู้ก็อู้คือกันนี่เนาะ ให้เอาหลายๆเอาได้ได้หน่อยๆเฮ้ย เพราะว่าเพิ่นดอกบุญเพิ่นบทย่ามเพิ่นยากงานมันก็ธรรมดาแหละ
ค่ะ
ช่วงสงกรานต์ปู่ปิดจักมือวะครับ
ปูก็ที่คันว่าปิดก็คือปิดสิบสามนั่นแหละ
สิบสามนะครับ
เพราะว่าวันต่อไปมันก็ทำบ่ปิดละคนที่เขามาแต่นอกแต่หน้าแล้วเขามาพักผ่านโควิดแล้วเนี่ยเขาก็มามาตรการพ่อปูก็หลายมีทุกปี
ครับ อ๋อ ครับ ครับ วันที่สิบสามปู่จะไปทอดผ้าป่าป่ะครับ
ครับผม
ไปอยากร่วมเดินทางไปทอดผ้าป่ากับปู่ก็เดินทางไปได้เนาะครับเนาะ
ยินดีต้อนรับ วัดป่าบ้านหนองไฮอำเภอบ้านดุงเลงไปเลยเจอกันที่นั่น
ครับ
วันที่สิบสามไปเจอปู
น้องให้ป่ะครับ
บ้านหนองไฮบ้านนั่นพ่อแม่
อยู่หันนะคะท่านผู้ชม
ไม้
ทั้งอาจารย์ใหม่พี่ลมพรพุ่นแหละ
ครับบ้านใหม่พี่ลมพร
บ้านพ่อบ้านแม่เพิ่นอยู่ทั้งพุ่นแหละ
ครับท่านผู้ชมผู้ใดอยากร่วมไปทำบุญกับปู่กับเดินทางไปได้นะครับเด้อบ้านน้องไฮอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
วันที่
ในวันที่สิบสามนะครับ กท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ ตัวเลขโชคลาภปู่กับไฮเด้อนะครับ เป็นเลขหกศูนย์หกนะครับ หกศูนย์หกและหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมวันนี้ครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไปนะครับ นี่ครับ
นี่นะปูเอ้ย วันนี้ล่ะ มาถึงปูแล้ว
แหละ
สามตัวนี่ละตรงๆ นี่ล่ะคนตรงๆเลยนี่ล่ะ
ผู้ใดมาวันนี้ก็ได้ตัวเดียวกันหมดทุกคนเด้อครับเด้อหกศูนย์หกและหนึ่งเจ็ดนะครับ
บ่เปลี่ยนดอกยังคือกันเบิดอยู่ กินน้ำมัน
ผู้ใดมาหาปู่ขาวมันนี่ก็รับจากมือปู่ขาว ขอให้ปู่ขาวเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้โชคๆมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อ
เราได้แล้วเราได้แล้วเราก็ให้ท่านไป ไปรถเราก็กลับบ้านไป ไปเราไปหาซื้อได้แล้วเราก็รีบ
หน้าทั้งทีก็ได้ดอก เจ้าค่ะเอ้ยลูกหลานเจ้าค่ะ
ให้เจริญพร
คุณแม่กลับจังหวัดเลยครับเนี่ย
กลับอุดรเนี่ยค่ะแต่ว่าอยู่โคราชค่ะ
อ๋อ
มาจากโคราช
มาจากโคราช
จ้ะ
ครับ
แต่ว่ามาบ้านดองเลยชวนดองมาดองอยู่ใกล้ๆแต่ดองไม่รู้
ดองดองอยู่อุดรเนาะ
อยู่อุดรอยู่ใกล้ๆนี่เนี่ยนี่น้องนะให้น้องศาสตร์นี่จ้า
ครับ ครับครับ นี่มารับโชค
นั่นไทยโคราชนี่ล่ะเทาดองไทยโคราช
อ๋อผู้อยู่
พามา
ผู้อยู่โคราชหูจัก
จ้า บ่ที่จริงปู่เพิ่นก็ให้โดนและล่ะแบบโตว่าโตบ่มีดวงพอดีเทาดองเพิ่นให้พามาก็เลยพาเพิ่น
แสดงว่าแม่ดองแม่ดองนี่เป็นคนมีดวงได้โชค
คนมีดวงพี่โชคค่ะเพิ่นพาน้ำโชค
ครับ
โชคให้
ครับ เพิ่นก็เดินทางมาจากโคราชเนาะครับเนาะ
จ้ามาจากโคราชค่ะ
อ๋อดองอยู่ไกลเนาะอยู่โคราชเนาะ
ค่ะ
ครับ
มาอันมาเอาโชคน้ำเพิ่นสิได้อยู่ดอกค่ะ
ครับ
งวดนี้สามตัวตรงๆเด้อค่ะสองตัวล่างก็เห็นแล้วเนาะชัดๆแล้วเนาะจ้าเนาะ
ครับ
เอาน้ำกันเฮา
หกศูนย์หกตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันค่ะ
ครับกับหนึ่งเจ็ด
เอาน้ำกันเลยเฮารวยน้ำกันจ้า
ครับโอ้อยากให้รวยมันเด้อคุณแม่เด้อครับ สาธุสาธุ
รวยน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อจ้ามาได้สามตัวตรงๆกับสองตัวล่างก็เห็นอยู่เนาะค่ะชัดๆอยู่
มันมีอันเดียวละมันบ่มี
ตัวนี้ละค่ะ
เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดไว้บ่ได้แพงไผดอกกูให้อยู่แล้ว
จ้าความสิเมือดก่อนจ้าป้าไปหาซื้อนี่กะสิป้าไปหาซื้อกันจะได้แล้วนี่กูเราให้ได้ไปซื้อกันจ้าจ้า
นี่ครับท่านผู้ชมก็เป็นบรรยากาศของ
ทุกคนทุกคนจ้า
ตำหนักภูขาวนะครับมื้อนี้ครับในเสาร์วันที่ สิบเอ็ดครับนะสิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ต่างคนกับเดินทางมาครับบางคนกับมาให้ปูผูกแขนให้เฮ็ดน้ำมนต์ให้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
เออก็ว่ากันในแม่มันว่าทุกข์ทุกข์ไม่ใช่มาฮอด นั่งรถมากกระดอกกระเดือ แม่นครับพอบ่บัด เกิดพ่อสมัยกูย่างในแม่ล่ะย่างแปลวฮอดเลขความป่าความเมืองจะนี่ก่อน ว่าถือพี่หลอกไล่กูก็แล่นคือกันล่ะบ่พี่หามาแห้งปวด ว่างกัน เรียนใหม่ๆบ่ บ่รู้ว่าโตมีหยังดอกกับห้วยหมู่พาไปเอาแล้วหมอทำพระแลนกูก็แลนคือกันแล้วเว้ยล่ะ หันก็หมู่พุ่นแล้วกูรีบ เขาจีบเมฆเลยล่ะ แล้วเมื่อเช้าว่าเบิ่งหมอทำมึงเป็นยังไงล่ะ หมอทำไง ว่าย บ่ขี่ก็หักแล้วมึง เดี๋ยวพ่อปูวางได้บัดสุดท้ายแม่นอีหลีนี่ล่ะ
ให้เป้าให้ละเว้ย มันแขนลอยขาลอยคนนี้ก็โรค ประจำตัว ฟอกไตบ่ฮอดฟอกไตบ่ นี่แผล
มึงฟังใจ
ฟอกไตฟอกไต ให้เพิ่นเบิ่ง
เอาลองน้ำจักขวดดูแนะนำผู้นี้
ให้เพิ่นว่า
ปูมันก็จะเอาน้ำมนต์ให้นะครับ ผู้ที่เดินทางมา
ดูดูลองมึงพิสูจน์ดูผ่านอยู่บ่ยอด
หาปู ขาวนะครับวันนี้ครับ
เอาไปลองมึงเนาะหามันผ่านเนาะ
อ่า